สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปลาหมึกผัดต้นหอมนะครับทำง่ายมากๆครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นหนวดปลาหมึกนะ ตามด้วยกระเทียมก็สับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ต้นหอมล้างทำความสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันดับแรกเราก็นำปลาหมึกของเรามาหั่นเป็นชิ้นนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เลยครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นหนวดปลาหมึกนะครับ ก็เป็นหนวดปลาหมึกที่เหลือจาก การทำคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปผัดกะเพราหนวดปลาหมึกนะครับ ในส่วนที่เหลือผมก็นำมาทำเป็น ผัดต้นหอมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าเกิดไม่มีหนวดปลาหมึกเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ เป็นปลาหมึกอะไรก็ได้นะ ปลาหมึกของเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยครับ ก็พักไว้ก่อน อันต่อไปเดี๋ยวเราจะนำ ต้นหอมนะครับ มาหั่นเป็นท่อนครับ หั่นเป็นท่อนเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปลวกปลาหมึกกันก่อนเลยครับ เมื่อน้ำของเราร้อนได้ที่แล้วนะครับ ก็นำปลาหมึกลงไปลวกได้เลยนะครับ จะใช้เวลาลวกอยู่ที่1นาทีนะครับ ก็นำขึ้นได้เลยนะ นี่ครับ ครบ1นาทีแล้ว ก็จะไปใส่พักในกระชอนไว้ก่อนครับ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมเหลืองเลยครับ กระเทียมก็ได้ที่แล้วตามด้วยปลาหมึกที่เราพักในกระชอนไว้นะครับ ก็นำมาผัดได้เลยครับ ปลาหมึกมันก็สุกมาอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องผัดเยอะนะครับ ผัดแค่พอหอม ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อยครับ เพื่อที่จะให้ผัดของเรามีน้ำคลุกคลิกด้วยครับ นี่นะครับ เขี่ยปลาหมึกไว้ด้านข้างนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ โอเคครับ มาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราก็จะเป็นซอสหอยครับ ซอสปรุงรสครับ สักเล็กน้อยครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ไป1ช้อนชาครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ผัดให้รสชาติมันเข้าเครื่องนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็โรยด้วยต้นหอมลงไปเลยครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยเพื่อให้ต้นหอมมันสลดลงก็สามารถปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ผัดปลาหมึกต้นหอมของเรานะครับ เราก็ไปจัดเสิร์ฟลงจานได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆง่ายมากๆนะครับ ถ้าหากใครมีปลาหมึกอยู่ก็ลองนำมาทำได้นะครับ ก็ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ วันไหนที่รีบๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแล้วก็รวดเร็วครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ